Part สองมันมีอยู่แล้ว
Part สองมัน
ได้พูดถึง
ถูกพูดคุยไว้อยู่แล้ว เนี่ยถามดิรู้ตั้งแต่ก่อนซีรีส์จบอีกพวกเนี้ย
อ้าวแล้วทำไมวันนั้นบอกว่าไม่รู้
นะครับ
อ่ะเรารู้ part สองเมื่อไหร่ เรารู้ part สองเมื่อไหร่
บอกได้ไหม
อ่ะ อ่ะเข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเลย พูดพูดเขาไปว่าจริง ๆ มันรู้ตั้งแต่ก่อนจบซีรีส์อีก
เอ่อรู้ตั้งรู้ตั้งแต่รู้ตั้งแต่ก่อนจบ
รู้รู้ตอนไหน
part หนึ่งเลย
เอาเหรอ
ครับ
ย้อนไปดูวันนั้นที่พี่สัมภาษณ์จำได้ไหม
เขาบีบมาเขาเขาบีบมา
เออ
เขาบีบมา
รู้ว่าเป็นนักแสดงแต่เราทำการแสดงเหรอ เออตอนนั้นที่เรารู้ว่ามัน part สองเราได้มีนะก่อนที่ซีรีส์จะจบมันรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจแล้วก็ ต้องรับบทหนักแน่ๆในการแบบร้องไห้อะไรอย่างนี้
วันนั้นไม่เห็นตอบอย่างนี้เลย
<laughs> ก็บีบมาไง
รู้ตอนไหนเรารู้ตอนไหนว่ามันจะมี
โอ้ยพร้อมกันเลย
ก็รู้พร้อมทุกคนนั่นแหละ
ประมาณช่วง อี พี ไหน
ท้ายๆช่วงช่วงก่อนจะ อีกไม่นาน แต่ว่าพอรู้แล้วพี่นิวบอกว่าให้เงียบๆไว้ เพราะว่าพวกผมชอบ spoil ผมกับพี่เงินชอบ spoil ก็เลยแบบอยากให้เงียบๆไว้ให้แบบ ให้รู้พร้อมกันกับกับทุกคนในโรง
จริงๆพี่นิวกังวลใครสุด ที่จะถ้าจะหลุด
เงิน
ทำไมอ่ะเขาพูดไปเรื่อยเหรอ
ไปเรื่อยคนไทยไปเรื่อย
เออ
แล้วพูดเสร็จแล้วค่อยมา เอ้าเขาห้ามพูดเหรออ่ะ
อ่า
ทั้งที่บีบเหมือนกันหมดนะ คือสี่คนนั่งคุย ห้ามพูดนะนี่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 ถึงเวลานั่งสัมภาษณ์ปุ๊บพูดหมดเลย
เป็นคนไม่มีอะไรไม่ปิดไม่มีความลับ
พูดหมดเลยเป็นคนไม่มีไม่มีความลับ
อืม